สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Rainbow Six part ที่ สี่สิบเจ็ด กันแล้วมาแล้วรับชมกันเลย โอเคครับ เราก็มาอยู่กับด่าน เออเฮ้อ ไม่ใช่ด่านเออเฮ้อด่านครับเฮาเออ เออเฮ้อไม่ใช่ อัน อันนี้ตัดออกไปเลยนะ เออเฮ้ยเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ บอกตัวเอง บอกตัวเองด้วย เออ น่ารักเชียว ไม่ใช่ โอ้ย คุยกับตัวเองเริ่มร้อนแล้วครับ ใช่ไหม อ่า ใช่ อืม ได้ เออ แม่ง ตอบเองก็เป็น จ้ะ อืม เอ่อ เล่นตัวไหนดี อืม อีกสามวิสามสองหนึ่งอืม เอานี้แหละ
We need to locate a bomb.
โอเคครับเพื่อนเราออกไปคนหนึ่งครับ เพราะเห็น เห็นว่าโหลดนาน เลยเขาออกไปคนหนึ่งครับ สนุกกันจริงวันลอยกระทง รอ
Drone has located a bomb.
โดนได้ยังไง เฮ้ย เราได้ที่หนึ่ง ไม่ใช่ดิ มีที่หนึ่งมีสองคน ตอนนี้ทีมผมมีอยู่สี่คนครับ
Ten seconds to insertion.
โอ้ฝั่ง พีซี ได้อยู่ครับ เตรียมพร้อมครับ
Five seconds to go.
อีกสามวิ สองวิ หนึ่ง
Proceed to bomb's location and defuse it.
ขอโทษทีเพื่อน ไม่ได้ตั้งใจ ปืนมันลั่น เอ้ย ไม่ใช่ ระเบิดมันลั่น <laughs> ปืนมันลั่น เมื่อกี้ถ้าดูจากตรงนี้แล้ว น่าจะไม่มีนะ ไปเลยโดน รับสอบในทัน
Defuser is online and active. Op four last stop standing.
Op four neutralized.
ชนะง่ายๆครับเกมนี้
Mission successful.
เงียบไปขอโทษด้วย น่าจะบุกไวนะเกมนี้ หนึ่งเนี่ย เห็นเพื่อนส่องอยู่ไหม ใช่ แล้วพวกคุณดูผม เพื่อนแม่งขวางเต็มสโคปเลย อืม ไม่ช่วยยิงน่าจะดีกว่า <laughs> เพื่อนขวางเต็มสโคปเลยครับ เอ้ยตะกี้แหม ตะกี้เพื่อนขวางเต็มกับสโคปอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับ ชนะรวดเดียวเลย ชนะแบบขาวสะอาด ใช่แล้ว เอตะกี้เขามีตัวดักโดนใช่ไหมครับ อืม ผมเล่นตัวนี้บ้าง ใช่แหละ เอาตัวนี้แหละ
Need to use your drone to locate a bomb.
โอเค ทางเข้ามีทางนี้ตรงนึง เฮ้ยชวับ เอ๊ะดูจากทรงแล้ว
Be advised your drone has located a bomb.
น่า จะอยู่ที่ข้างล่าง ไม่ใช่ที่เดิมอะที่ข้างล่าง ข้างล่างทางนี้สามารถมาได้ ตรงนี้มันคือตรงไหนเนี่ย ถ้าดูแล้วน่าจะบุกยากอยู่ครับ กระโดดไปข้างหน้าดิ กระโดดอะไรไปข้างๆ ตรงนี้ก็มองไม่เห็นอีก เอ๋ย ขออีกทีนะน้อง
Ten seconds before insertion.
เอ้ย โอเคครับ
Five seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
รอแล้วก็ปาโดนมันครับพี่
The defuser is no longer in your possession. One friendly operator remaining. We have been eliminated.
พลาดว่ะ เฮ้ย ผมพลาดเองครับ พลาดเฉยเลยเนี่ย ไม่น่าปักระเบิดเลยเรา ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าครับ เมื่อกี้สติไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเลย อย่าเพิ่งใช้สัญชาตญาณในการเล่นสิ เซฟ เนาะคุยกับตัวเองอีกแล้ว ถ้าเป็นโรงพยาบาลจิตเวชนี่ถ้าผมไปสอบนี่ได้ประมาณศูนย์คะแนนครับ เดี๋ยวถ้าพูดถึงโรงพยาบาลจิตเวชถ้าเขาบอกให้สอบนะ เอ้าแล้ว สมมุติถ้าคนอ่านไม่คล่องหรืออ่านไม่ออก อันนั้นเขาถือว่าเป็นโรคจิตหรือเปล่า
Secure the area. Keep the bombs protected.
ที่ผมอยากรู้ว่าเขา เขาว่าโรค เขาเป็นโรคจิตป่ะหรือว่าไง แบบเป็นบ้าแบบ เฮ้ยเป็นโรคประสาทโอ้โหตอบได้แค่นี้ อะไรอย่างนั้นอาจจะใช่ก็ได้ครับ
E D D mounted. Don't stand close. Doorway trapped. Stay clear of blast zone.
ขอให้เธอ
Ten seconds to insertion.
โอเค
Let them come.
Down to five seconds. Op four has yet to locate a bomb.
อะไรของเขาอะ
Device primed. Keep an eye on the door.
ไปดี กว่าเราไปกันตรงระเบิดดีกว่าครับ อืม
Op four, last stop standing.
E D D primed. Stand clear.
เขาโดนระเบิดผมเฉยเลย
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
<laughs> เราไม่ตั้งใจครับ มัน มันหยุดไม่เป็นน่ะ เออ โอ้ เกมนี้อาจจะไว ก็ได้ครับ อืม ไม่ไวอ่ะ ไม่ไวสำหรับผมไม่ไวอ่ะ เฮ้ย เราจะกันได้สามตัวเลยเหรอ ไม่น่าใช่นะ เราไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น เล่นตัวกับดัก ผ้าเช็ดเท้าบ้างครับ เล่นตัวผ้าเช็ดเท้า ปูพรมเช็ดเท้าไว้ให้อย่างดี นี่ เอาครับ เชิญเหยียบเต็มที่เลยครับ อะไรงั้น โอ้
Secure the area. Keep the bombs protected.
โอเค ตรงนี้ที่ไหนกันนะ
Laying out the buffer.
โอเค โอเค
Reload!
Be advised, a bomb location has been compromised. Ten seconds to insertion.
โอเค
Five seconds and counting. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
โอเค
Setting up.
โอเคครับได้ เฮ้ย โอเค โอเคครับ โอเค พวกนายต้องกระโดดเข้ากันอย่างเดียว <laughs> หมดแม็กพอดีครับเจ้านาย
One Op four remaining. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
สุดยอด ทีมนี้ใช้ได้ครับ เฮ้ย เขาทำได้ไง โอ้ รู้ ไอเนี่ย สีน้ำเงินชนะผู้ชนะ ทีมสีน้ำเงิน แตนแตน หัวเราน้ำเงินไง เฮ้ย หัวเราฟ้าดิ ไม่ใช่น้ำเงิน เอ ช่วยเหลือสอง ปื๊ด อ่ะ ดูสี่สิบสี่ ต้องได้แล้ว อันนั้น โอเค เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับ โอเคครับ มา อืม ขอสีม่วง ม่วง ม่วง อะไรเนี่ย เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย